สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมสวนน้ำสวนธรรมวัดสวนแก้ว ดูในช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ปรับปรุงอะไรไปบ้างแล้ว ว่างานพัฒนาสวนน้ำสวนธรรมเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันนะครับ นี่ครับเป็นที่เมื่อเช้านี้พระเดชพระคุณก็ได้เปิดในการปรับปรุง เขาเรียกว่าตรงนี้ยังไม่มีชื่อทางการ แต่ก็จะประดับไปด้วยต้นกระบองหินแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันครับจะซูมให้ทุกท่านได้ชม ในวันที่ 29 30 31 1 2 นี้ทางวัดสวนแก้วจะมีงานเปิดสวนธรรม สวนน้ำท่านใดที่ไม่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวทางที่ไหนก็ใช้โอกาสนี้มาเที่ยวทำบุญ มาเที่ยวที่วัดสวนแก้วได้และพร้อมจะได้ชมงานที่มีการออกร้านหลากหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอาหารผลไม้รากไม้ก็สามารถที่มาอิ่มบุญอิ่มท้องกันได้ที่วัดสวนแก้วได้เนาะในช่วง 29 30 31 1 2 มกราในช่วงปีใหม่นี้เนาะเราจึงเก็บภาพบรรยากาศในช่วงนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมความงดงามก่อนในช่วงนี้กำลังปรับปรุงตกแต่งในเรื่องของต้นไม้แล้วก็ห้างร้านต่างๆ เอาไว้รอรับการที่ท่านทั้งหลายมาทำบุญมาท่องเที่ยวสวนน้ำสวนธรรมวัดสวนแก้ว ในปลายเดือนสิ้นปีใหม่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับบรรยากาศที่ท่านหลายๆคนที่ไม่ได้ไปไหนแล้วก็เรียนเชิญท่านได้มาเที่ยววัดสวนแก้วในช่วงปีใหม่ได้ พร้อมมีสวนน้ำมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นานาพันธุ์มาให้ทุกท่านได้รับชมความงดงามถ่ายรูปเป็นครอบครัวได้และมีร้านอาหารออกร้านหลากหลายร้านด้วยกันนะครับ นี่ให้ทุกท่านรับชมบรรยากาศในรอบนอกรอบๆบริเวณสระน้ำเนาะก็จะมีน้องเป็ด แล้วก็ต้นไผ่สวยงามเลยครับ สวยงามโดย ที่ท่านมาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมาก็จะไม่ผิดหวังกับ จะได้ภาพสวยๆกับไม่ว่าต้นไม้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ที่พระเดชพระคุณได้เอามาตกแต่งเอาไว้เพื่อเป็นอุทยานทางการศึกษาสวนน้ำสวนธรรมให้ทุกคนได้ มีพื้นที่พักผ่อนปั่นจักรยานได้รอบบริเวณสระนี้เนาะทางด้านนู้นก็มีการตกแต่งอยู่เลยเก็บภาพบรรยากาศในช่วงก่อนจะงานจะมาถึงมาให้ทุกท่านได้รับชมความคืบหน้าก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะสำหรับ บรรยากาศในส่วนที่มีการปรับปรุงก็เก็บเอาไว้ให้ท่านเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมรับชมในคลิปต่อๆไป เราจะเก็บต่อในคลิปต่อๆไปเรื่อย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปูนปูน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ